ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่Kmk Kimiko นะวันนี้ผมก็จะมา สุ่มการ์ดตัวละครจาก กิจกรรมสนุกไปกับช่วงเวลาแห่งซากุระก่อนที่เกมจะได้อัปเดตใหญ่ภายในวันพฤหัสที่จะถึงก็คือวันพรุ่งนี้แหละ ก็ ผมบอกเลยว่ามีแพ็กการ์ดทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ เอ้ย 3 ดิ รูปแบบที่ 1 นะเป็นตัวละครฮอต S บวกคูณ 1 นะฮะ อันที่ 2 นะครับเป็นอันนี้นะครับ แพ็กการ์ด 10 ตัวละครฮอต S บวกนะครับ แล้วก็แพ็กการ์ด 8 ตัวละครท็อป S บวกนะ คือส่วนตัวมองว่า คือระดับฮอตอะมันไม่ดีมากเท่ากับระดับท็อปนะ คือท็อปกับฮอตเนี่ยมันจะต่างกันมากเลยนะ แล้วก็อย่าลืมมารับกันนะสำหรับกิจกรรมซากุระอันนี้นะครับ บอกเลยว่า จะได้ตัวดีไหมต้องมาดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหลังจากเปิดตัวเสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไปใน ID ไก่สู่เทพให้ดูว่าผมเพิ่งได้ตัวใหม่มา คือตอนนั้นกดสุ่มเล่นๆ แล้วได้ปุ๊บ แรปเปอร์ผมมองว่าการนี้เล่นยากแล้วนะ ถ้าใครจะเล่นก็คือผมแนะนำว่า อย่าเลยดีกว่าเล่นตัวอื่นที่ดีกว่านี้จะดีกว่า โอเค เดี๋ยวมาเปิดอันนี้ กล่องที่ 2ปุ๊บ อ่ะ ตัวนี้นี่ยิ่งไม่ไหวเลย ถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้ผมชอบตัวเมื่อกี้มากกว่านะ อันนี้ตัวละครสุดฮิต S บวกปั๊บ เกส หรอความสามารถอะไรอะ่ะ โอเคอยู่นะ มีแปลนกระโดดในตัวถือว่าโอเคนะสำหรับเกส แต่ว่าถ้าได้ตัวที่ดีกว่านี้ก็จะดีกว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปดูใน ID ไก่ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กับ ID ไก่สู่เทพนะ เป็นคือผมมัน EP นี้อาจจะไม่เป็น EP ID ไก่สู่เทพนะ จะเป็น ID ปกติ แต่ว่าผมจะมาเปิดให้ดูว่า ทั้ง 2 อันเนี่ย ผมจะได้อะไรนะครับ เพราะว่าผมมาไม่สามารถรับถึงวันที่ 19 ทันนะครับ ก็คือมันมีวันที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นใน ID นี้ด้วยไง ก็เลยแบบ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูว่า ID นี้จะดีเหมือน ID นั้นไหมปึ๊บ อุ้ย อันนี้ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้ผมจำได้ว่ามีวาร์ปในตัวด้วยปะ เอาไม่ใช่นี่หว่า เอา คือตัวนี้มันมีอะไรวะ เวลาก่อสร้างแล้วมันมีโอกาสแบบสุ่มเมืองอะปึ๊บ โอ้จันเจ้าอีตัวกระจอกเอ้ย โอเค ตอนนี้ก็คือผมจะมาอัปเดตว่า ID เนี้ยผม โอ้โห เทไปนี่อุ้ย ได้มา 500 เพชร คือผมได้บิสกิตมานะครับ คือผมสุ่ม 600 เล่นๆนะครับ แล้วมันออกนะครับ ก็เลยจะสุ่มไปดูอ่ะ ก่อนจะจากกันไปก็เดี๋ยวจะสุ่มอันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันว่า ปึ๊บ โอ้โห S ว่ะ ผมว่า S บวกมันต้องมา ผมว่า S บวกมันต้องมา ปิ๊บ เกลือ ผมรับทันป่าววันนี้วันที่ 23 โอเค ทันอยู่ ทันอยู่ โอเค เดี๋ยวมาสุ่ม 500 เอ้ย 600 เพชรให้ดูก่อนจะจากกันไปนะครับ โห S ไม่มาเชี่ยเอ้ยเกลือเกิน ไหนดูดิมีอะไรให้กูรับอีกวะ โหหมดละเสียดายวะ เอ้ยเดี๋ยว ลุ้น ขอร้อยเพชรร้อยเพชรร้อยเพชร ลุ้นให้ได้ละเพชร อ่ะฮะ นึกว่าลูกบาศก์เพชรไอเวนโอ้โห ก็เนี่ยแหละที่ผมจะบอกก็คือ ID นี้ผมเพิ่งได้บิสกิตมานะครับคือผมลองสุ่ม600เล่นๆดูแล้วได้เฉยเลยนั่นแหละก็ที่จะมาบอกก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย